โอ้โห เสียงกรอบมากนะทุกคน เอ เอส เอ็ม อาร์ เลยเนี่ย ทุกคนวันนี้แม่ได้ผักแคลมานะ นี่ผักแคลปลอดสารนะคะ แม่จะมาทำเป็นสาหร่ายอบกรอบให้ผักบุ้งกิน ตอนนี้มีคนอยู่ข้างๆนะ กินข้าวอยู่ผักบุ้งเข้าเฟรมให้แม่หน่อยสิ
หืม ได้
คิดว่าจะทำได้ไหม มันจะอร่อยเท่าสาหร่ายไหม
อืมไม่
อันดับแรกเราก็ต้องทำอย่างนี้ก่อน ให้มันบางๆ เพราะเราจะใช้หม้ออบลมร้อนเหมือนเดิม โอเค ปะไปดูกันว่าทำยังไง วันนี้นะคะ เหมือนเดิมแม่ใช้หม้ออบลมร้อนของคาชิว่านะคะ แม่ใช้ความร้อนแค่แปดสิบนะ เพราะว่าผักอะสุกง่ายอยู่แล้ว ดูกันว่า ผ่านไปห้านาทีเป็นยังไงบ้าง เราต้องกลับด้านนะหนึ่งนี่นะคะ ลุ้นกันนะคะว่า ผักแคลของเรานะ ที่เราจะทำเป็นสาหร่ายอบกรอบนั้น วันนี้เราจะได้กินหรือเปล่า ทุกคนคนเราจะโรยเกลือนิดหน่อย เพื่อเพิ่มรสชาตินะ เสร็จแล้วเราก็นำเข้าหม้ออบลมร้อนนะ หรือหม้อทอดไร้น้ำมัน อ่าผักบุ้งจะทำการชิม ผักบุ้งจะทำการชิมแล้วนะ ตื่นเต้นมาก
หนึ่งสองสาม
นับให้ใครนับตัวเอง
มีความขมอยู่นิดนึง
ขมนิดนึง
ตอนท้ายๆไม่ใช่ตอนนี้
เหรอ แล้วตอนแรกๆอ่ะ
ตอนที่มันละลายตอนแรกๆก็เหมือนสาหร่ายเลย
โอ้โห เสียงกรอบมากนะทุกคน เอ เอส เอ็ม อาร์ เลยเนี่ย เดี๋ยวแม่จะไปชิมว่าจริงๆมันอร่อยจริงหรือเปล่า กลิ่นมันหอมนะ มันกรอบมาก คือมันเหมือนสาหร่ายใช่ไหม โอเค บ๊ายบายเพื่อน ให้เพื่อนลองทำดูนะคะ ทำหน้า เต็มปาก